จากนี้ไปเราจะ ลงไปข้างล่าง เพื่อเดินจงกรม คอยทบทวน เรื่องการเดินจงกรมก่อน ว่าเป้าหมาย ของเราก็คือ การ ดำรงสติ ตลอดทั้งวันทุกอิริยาบถ มีความต่อเนื่องของสติ มันจึงจะเกิดพลังของสมาธิ ที่จะเป็นฐานของปัญญา นี่ในการ นั่ง สมาธิ คือการเจริญสติ ให้อิริยาบถนิ่ง แต่ถ้าการปฏิบัติของธรรมของเรามีแต่อิริยาบถนั่งอย่างเดียวมันจะมีปัญหา มากในการ สร้างสะพานระหว่าง สติ ในขณะที่ระหว่างเราหลับตาและในชีวิตประจำวัน นี้การเดินจงกรม ก็คือการภาวนาในรูปแบบเช่นเดียวกัน แต่ว่าในระหว่างในการเดินเราก็เดินใน ลีลาในความเร็วที่ไม่ต่างมากกับที่เราเดินปกติในชีวิตประจำวัน ถ้าเราลืมตาไม่หลับตาก็มีการรับรู้ต่อโลกรอบตัวมากกว่าเวลานั่งสมาธิ ดังนั้นการท้าทายของการเดินก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่าง กับการนั่ง แต่ถ้าเราฝึกทั้งสองวิธีพร้อมกัน เราก็จะเริ่มเห็นความต่อเนื่องของสติซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับอิริยาบถ ที่ในการเดิน นั้นก็ อีกข้อหนึ่งก็คือบางครั้งบางเวลา การนั่งสมาธิ อาจจะไม่เหมาะสม อย่างเช่นเราเจ็บไข้ได้ป่วยมีโรคประจำตัว ทำให้นั่งได้ยาก นั่นในกรณีนั้นการเดินจงกรมเป็นแพลน B เป็นทางเลือก จากนั้นถ้าเรา มีเวลาปฏิบัติอย่างเข้มข้น ไม่มีธุระอย่างอื่น เช่นระหว่างการเข้ากรรมฐานเข้า retreat อย่างนี้ เราจะนั่ง ทั้งวันเนี่ย มันยากมาก แต่ถ้าเรามีการสลับ ระหว่างการนั่งการเดิน ก็สามารถ อยู่ได้นาน ในการจะนั่งสมาธิ ยาว2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนี่ยต้องใช้เวลา นานจึงจะพร้อม แต่จะเดินจงกรม1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแม้กระทั่ง3 ชั่วโมง มันก็ไม่ได้ยากมาก นั้นก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติแบบเข้มข้น ระยะในระยะยาวในอิริยาบถ เดินง่ายกว่าอิริยาบถนั่ง นี่ในการเดินจงกรม โดยปกติเราจะกำหนดเส้นทางเดิน 20 ถึง 39ของเราซึ่งก้าวของเราไม่เหมือนคนอื่น ทีนี้จะ 20 ถึง 30 แล้วแต่อัธยาศัยบางคนชอบยาวบางคนก็ชอบสั้นหน่อย แต่ไม่ควรจะต่ำกว่า 29 ที่ทางจงกรมควรจะอยู่ในที่ร่ม แล้วก็ มีเครื่องหมาย ต้นทาง กลางทาง ปลายทาง นั้นสมมติว่าเรากำหนดเส้น ทางเดินจงกรม 24 ก้าว ก็จะ จุดตรงกลางก็อยู่ 12 ก้าว นั้น3จุดนี้เป็นจุดสังเกตว่าจิตของเราอยู่กับ อารมณ์กรรมฐานอยู่ในปัจจุบันหรือเผลอไปแล้ว เมื่อมี3จุดนี้ เป็นอันว่าจะเผลอก็เผลอได้มากที่สุด ก็12หรือไม่หวังว่าจะไม่12นี่ อย่างมาก9หรือ10วินาที พอทุก12วินาทีเราถือเครื่องหมาย ต้นทางกลางทางปลายทาง <coughs> ส่วนการเดิน ในกลุ่มใหญ่คณะใหญ่อย่างนี้ ไม่ได้เดินกลับไปกลับมา แต่ถ้าเราสามารถ เห็น อะไร ข้างทางจะเป็นต้นไม้หรือจะเป็นอะไรที่พอจะเป็น เครื่องเตือนสติทุกครั้งว่าอยู่ รู้ตัวหรือเปล่า ก็เป็นกุศโลบายที่เหมาะสม ทีนี้ในการเดินจงกรม โดยปกติ นักภาวนาเราจะไม่กำหนดลมหายใจ การกำหนดลมหายใจระหว่างการเดินยากเพราะว่า จังหวะของการ หายใจกับจังหวะการเดินมักจะไม่ตรงกัน แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นข้อห้าม ถ้าใครรู้สึกว่าไม่เห็นเป็นปัญหาดี <coughs> ก็ทำไปได้ก็ทดลองดู ที่ในการนั่งสมาธิก็ดี เรื่องการเดินจงกรมก็ดี ในการกำหนดลมหายใจ เบื้องต้นทีเดียวยังไม่ต้องไปดูณจุดใดจุดหนึ่งเช่นที่ปลายจมูก ให้รู้สึกตัว ในกายแล้วตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า อย่างเวลานั่งก็รู้สึกเหมือนกับเราเป็นลูกโป่งออกซิเจนที่ยุบพองยุบพอง ให้รู้สึกลมหายใจให้รู้สึกตัวอยู่ในทุกส่วนของกาย เมื่อเราตั้งสติ ในลักษณะนี้แล้วเราจึง ค่อยๆซูมเข้าไปกำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งเช่นปลายจมูก แต่ถ้าเราอยู่ ตรงปลายจมูกแล้ว มันไม่อยู่เลยมันฟุ้งซ่านหรือว่าง่วง ก็กลับมาอยู่กับ กาย กายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าแบบ คือให้การกำหนดค่อนข้างจะหลวม แต่ก็สร้างความพอใจกับงาน มันจึง ถ้าสติเรารู้สึกดีขึ้น จึงน้อมไปที่ปลายจมูกอีกครั้งหนึ่งหรือที่ หน้าอกและตรงที่เราถนัด ส่วน การเดินก็เช่นเดียวกัน ในเบื้องต้น ให้ทำความรู้สึกกับกายตั้งแต่ศีรษะล่อมไปถึงเท้า ระหว่างการเดินเอาอิริยาบถเดิน และผลของผลกระทบต่อความรู้สึกในกายที่เกิดขึ้นเพราะการเดิน ในร่างกาย ให้สร้างความพอใจกับงานความสร้างความพอใจกับการเดิน ทีนี้ถ้ารู้สึกว่าจิตไม่ฟุ้งซ่านมากแล้ว เราจึงซูมเข้าไปดูความรู้สึกที่ฝ่าเท้า อันนี้จะเป็นองค์ภาวนาแทนลมหายใจคือความรู้สึกที่ฝ่าเท้าที่สัมผัสกับพื้น เมื่อกี้นี้ก็ได้ให้อุบายต่างๆเพื่อ ชวนหรือน้อมจิตให้ยอมอยู่กับลมหายใจไม่เที่ยวในอดีตอนาคต ตามความเคยชินของมัน ในกรณีของการเดินก็เช่นเดียวกันเราจะใช้คำบริกรรมเช่น เท้าซ้าย เท้าขวา สัมผัสกับพื้นก็พุทธ เท้าซ้ายสัมผัสกับพื้นก็โธเป็นพุทโธเหมือนกัน ที่ถ้าระหว่างการนั่งแล้วก็พุทโธระหว่างการเดินก็พุทโธก็เป็นความต่อเนื่องที่ดีเหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญต้องการให้มีสติระหว่างการเดิน แล้วก็ทดลองดูข้อวัตรปฏิบัติของเราอาจจะไม่เหมือนคนอื่น แต่เราดูว่าอะไรรู้สึกได้ผลอะไรไม่ได้ผล สำหรับผู้ที่ไม่เคยเดินมาก่อนรู้สึกพอเริ่มเดินนี่ก็ฟุ้งซ่านและควบคุมไม่ได้ ก็แนะนำให้สวดบทสวดอยู่ในใจบทสวดที่เราเคยท่องอย่างอิติปิโสก็ได้ เราก็จะทำพร้อมกับ เท้าสัมผัสผืนก็ได้อิติปิโส อิติปิโสจะเอาเฉพาะพุทธคุณอย่างเดียวเอาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ก็แล้วแต่ รู้สึกว่าจิตจะพอใจ แต่การที่มันอิติปิโสภควะอัน มันก็หลายอารมณ์คือแต่ละพยางค์ถือว่ามันเป็นอารมณ์ของมัน ซึ่งในที่สุดแล้วพอจิตรู้สึกไม่ฟุ้งซ่าน พวกนิวรณ์ไม่ครอบงำครอบงำน้อย มันจึง ถึงเวลาที่จะกำหนดณจุดใดจุดหนึ่ง เช่นที่ ความรู้สึกที่ฝ่าเท้าที่สัมผัสกับพื้น และทั้งหมดนี้การดูอยู่กับลมหายใจการอยู่กับ ความรู้สึกในกายความรู้สึกที่ ฝ่าเท้าล้วนแต่เป็นกุศโลบายเป็นเทคนิคเป็นวิธี ให้เรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ ในปัจจุบัน ท่านเราไม่ได้ภาวนาเพื่อเอาลมหายใจไม่ได้ภาวนาเพื่อเอาคำบริกรรมสิ่งเหล่านี้ เป็นกุศโลบายสิ่งที่ต้องการคือพุทธภาวะรู้ตื่นเบิกบาน ในปัจจุบัน พร้อมที่จะ รู้เท่าทันพร้อมที่จะ เห็น สิ่งทั้งหลายหมายถึงกายกับใจตามความเป็นจริง เพราะปัญญา เท่านั้น ที่เป็นทางนำไปสู่ ความหลุดพ้นและความสุขที่แท้จริง ดังนั้นก็ขอ ให้เราลงไปตั้งแถวข้างล่างนะ